เออ หืม หืม อ้าว นี่ นี่ อย่าบอกนะว่า มารอผมจะหลับตรงนี้เนี่ยหืม ดูสิ หลับเป็นตายเลยนะ อืม หน้าตอนหลับเนี่ย น่ารักจังเลยนะ แบบนี้ต้อง อืม <coughs> อีกรูปหนึ่งก็ได้มั้ง คงไม่ว่ากันหรอกมั้ง น่ารักชะมัดเลย ขนาดหน้าตอนนอนยังน่ารักเลยเนี่ยคนอะไร อีกรูปหนึ่งก็ได้ โอเค อ่ะ อืมอืมกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตื่นแล้วเหรอ ฮึบ แล้วมานอนรอผมอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ทำไมไม่ไปนอนในห้อง หืม มานอนรอผมตรงโซฟาทำไมเนี่ยหืม ก็บอกแล้วว่าว่ามันกลับดึก แต่ดูสิ ง่วงมากเลยใช่ไหมเนี่ยหืม หลับปุ๋ยซะขนาดนั้นน่ะ วันนี้คง เหนื่อยมากเลยใช่ไหมเนี่ยหืม อืม กอดไหม ผมกลับมาแล้วเนี่ย กอดกอดกอด หืม อ๋อ พอดีเพื่อนผมมัน เกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อยู่ดีมันก็ บอกให้ผมออกไปหา อืม ก็ปกติของมันแหละมั้งอืม ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ว่าแต่คุณเถอะ ทำไมไม่นอนรอในห้องดีๆหืม รู้แล้วว่าเป็นห่วง ผมก็เป็นห่วงคุณนะออกมานอนอย่างเงี้ย ดื้อจริงๆแล้วเราอะ หืม อ่า จะนอนอยู่ตรงนี้สักพักเหรอ งั้น ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนไหม อืม แล้วจะไปนอนในห้องตอนไหนเนี่ย อืม ไปนอนห้องผมนะ ได้ไหม มานอนตักผมอะ อะไร ก็นี่ไงนอนตักผมแล้วเนี่ย ไม่ชอบเหรอหึ ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปนอนในห้อง เหนื่อยขนาดนั้นน่ะยังจะมารออีก ให้ตายเถอะ ก็น่ารักอยู่หรอกนะ แต่แบบเนี้ย อืม จริงๆเลย อ่า ถ้าไม่ไหวก็หลับไปเลย เดี๋ยว ผมพากลับห้องเอง อืม แค่นี้ทำไมจะอุ้มไม่ได้เล่าโถ อืม เพราะฉะนั้น จะหลับไปเลยก็ได้นะ หรือจะ ค่อยๆคุยแล้วก็หลับไปเลยก็ได้ อืม โอ้ อืม อากาศเย็นดีเนาะช่วงเนี้ย อือหือ อ่ะ สงสัยจะง่วงจริงนะนั่นนะเดี๋ยวหลับไปแล้ว อะไรของเขาเนี่ย อืม เดี๋ยวขอเปิดดูรูป รูปตอนนอนเนี่ย น่ารักชะมัดเลย เหมือนตอนนี้เลย ถ้าขอถ่ายสักรูปจะเป็นไรไหมนะ อ่ามุมนี้ก็ได้ ฮะ เอ๊ะ อ่ะอ่ะ ยยยังไม่หลับแล้วเนี่ยอ่ะ เอ๊ะ ฮะ ใครถ่ายไม่ไม่มี ไม่ไม่มี จริงๆอืม ก็ ก็ ไม่มี ใครแอบถ่าย เอ๊ะ เดี๋ยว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  แย่งไม่ได้หรอกนะ ก็ลองแย่งดูสิ อะไร ก็ไม่ให้ลบไง ทำไมอ่ะหน้าเราออกเห็นไหม <laughs> หน้าเราจะตายอ่ะ หืม ไม่น่ารัก เอาตรงไหนมาไม่น่ารักเนี่ย น่ารักจะตาย เฮ้ย เนี่ย ยายายา เอื้อมถึงแล้วเราอ่ะ หืม <laughs> เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสิ แน่ แบบนี้มันขี้โกงกันไปนะเนี่ย ผลักลงมาเนี่ย หึ ไม่ให้ก็คือไม่ให้ไงครับ ทำไมอ่ะ ก็ผมบอกไปแล้วเนี่ยว่ามันน่ารักออกอ่ะ ผมจะดูไว้เป็นกำลังใจหน่อยไม่ได้หรอ เนาะ อย่าแย่ง อย่า ผมก็บอกแล้วไงว่าอย่าแย่งนะ เออ เออ เดี๋ยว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  เกือบไปแล้วไหมล่ะ ทำไมถึงชอบผักงี้ฮะเราอ่ะ ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่คุณอ่ะไม่ล้มลงกับพื้น ไม่ได้ก็ยังจะเอาอีกนะ <laughs> ก็เอื้อมไม่ถึงไม่ใช่หรอ ถึงก็ต้องผลัก ผลักรอบแรกก็ไม่เท่าไหร่นะ รอบสองอ่ะคุณเองนั่นแหละจะล้ม ดีเท่าไหร่แล้วอะล้มบนโซฟานะหึ ดื้อเอ้ย ผมขอเก็บรูปไว้ได้ไหมครับ นะ แค่รูปเดียวก็ได้ จริงนะ รักที่สุดเลย เอาล่ะ ไปนอนในห้องกันได้แล้ว ดึกแล้ว อืม ไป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  นอนบนโซฟาอย่างเงี้ย หนาวตายหรอก ไปในห้อง นะ โอเคไหม <laughs> อย่างนั้นแหละคนเก่ง ไป